สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ อันนี้นะครับที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วจะเป็นตัว Ranger เหมือนกัน ตัวนี้ก็ Ranger เหมือนกัน แต่ว่า Ranger xls นะครับผม ตัวนี้ครับ xls ของเขาก็ตาก็ก็ตามตรงอะครับ ก็คือเป็นรถที่เริ่มติดตลาดเนาะ ราคาน้องของเขาก็ไม่แพงนะครับ แปดเก้าเก้า นะครับ แต่เราไม่ขายกัน เราขายแค่ เจ็ดแปดเก้า หรือ เจ็ดเก้าเก้า แล้วแต่ตามโปรโมชั่นนะครับ เอาไม่ขายดีกว่าครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับว่ารถรุ่นนี้เขาแต่งยังไงกันครับทำไมมันถึงแต่งแล้วคนชอบกันจังเลย แต่งแล้วทำไมคนถึงดูว่าเท่ดูว่าสวยดูว่าหล่อนะครับ แล้วแต่ตามสไตล์เลยครับ ถ้าอย่างของผมเองเนี่ยครับ request ให้ลูกค้าลูกค้าบอกว่าน้องจัดให้พี่หน่อยพี่อยากได้แบบ เท่ดำดุแบบเรียบหรูอ่าเรียบหรูมันเป็นยังไงเรียบหรูเป็นแบบนี้ครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ Raptor ตัวนี้เลยนะครับเอ้ยโทษทีไม่ใช่ Raptor ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้า Victer อ่า Victer วี สอง นะครับ ถ้าเป็น Victer ตัวแรกจะเป็นตัวเขาจะเขียนว่า FORD ซึ่งที่เขานิยมติดกันทั่วๆไปนะครับ อันนี้จะเป็นของ วี สอง นะครับ จริงๆอ่ะกระจังหน้ามีหลายแบบเลย แต่กระจังหน้าแบบนี้ครับมันมีช่องระบายอากาศได้ดีนะครับผมที่มันไม่ใช่แบบตัวอักษรฟอร์ดตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้มันก็จะระบายอากาศได้ดีกว่านะครับผม ไปมากกว่านั้นมีอะไรอีกนี่ครับไฟ ไฟ แอล อี ดี ครับเพิ่มลูกเล่นเข้ามาสองแบบนะครับผมตัวนี้มีไฟมาให้พร้อมนะครับ ไฟตัดหมอกของเขาก็ยังดูเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผมเป็นไฟตัดหมอกที่ดูสว่างเพิ่มความสว่างในตอนกลางคืนขับขี่ปลอดภัยมากขึ้น หรือจะจอดข้างทางเปิดไฟตัดหมอกเนี่ยก็เพิ่มความสว่างให้ตัวรถเข้าไปอีกนะครับรถรุ่นนี้นะครับสามารถลุยน้ำได้แปดสิบเซนนะครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าเนาะแล้วก็สี่ร้อยห้านิวตันเมตรนะครับแรงต้นนี่คือแบบโอ้เหยียบมันกันเลยทีเดียวนะครับผม ไม่ต้องห่วงเรื่องความเร็ว อัตราการกินน้ำมันของเขาอะครับ จริงๆรุ่นนี้มันมีมาให้สี่โหมดการขับขี่นะครับ มีทั้งโหมด ปกติอ่าโหมดปกติใช้ในโหมดช่วงไหน อาจจะเป็นช่วงที่แบบขับออกต่างจังหวัด ทางไกลๆเลยรถไม่ติดนะครับผมขับขี่สบายมาก ถ้าเป็นโหมดประหยัดนะครับ แนะนำเลยครับโหมดประหยัดเนี่ยครับให้ขับในเมืองนะครับ เพราะว่าโหมดประหยัดมันช่วย save พลังงานนะครับผมในเมืองรถติดๆเนี่ยครับสามารถทำการอัตราสิ้นเปลืองได้อยู่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เลยนะครับผม แล้วก็มีโหมดลากพ่วงครับโหมดลากพ่วงเนี่ยก็เอาไว้ พ่วงเจ็ตสกีก็ได้นะครับ หรือจะเป็นพ่วงรถ รถรถลากจูงเราก็ได้ครับ หรือจะเป็นพ่วง ฟางพ่วงอะไรอย่างเงี้ยครับ ตามเกษตรกรเนี่ยก็ใช้งานได้ดีครับ แล้วก็มี โหมดที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเป็นโหมด ถนนลื่นนั่นเองนะครับ โหมดถนนลื่นช่วงนี้ก็ต้องใช้กัน แล้วก็ขับขี่รถอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับผมเจ้าตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับอ่า สองจุดศูนย์ เครื่องยนต์เล็กครับ แต่ว่าแรงม้าเยอะนะครับผม มาพร้อมกับ เนี่ยครับลูกค้าขอแบบยางสวยๆเท่ๆหน่อยเรียบหรูเป็นยังไงผมก็เลยนี่คำแนะนำเลยครับ เป็นล้อแม็ก Oasis นะครับล้อแม็ก Oasis ลายแบบนี้ครับจริงๆมันก็มีของหลายยี่ห้อเนาะแต่มันก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกใช้กันนะครับผมแม็กเป็นยาง all terrain ของยางซูแม็กนะครับแม็กอ่ายี่สิบนะครับผมสเปคยางก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกใช้นะแต่ผมก็แนะนำลูกค้าเป็น สองเจ็ดห้า ให้มันหน้ากว้างเท่ากันนะครับ ดอกยางดอกยางเนี่ยครับลึกนะครับมีความ เขาเรียกว่าการตะกุยดินได้ดีทางดินแดง ถนนคอนกรีตนะครับผมหรือจะเป็นทางลูกรังนี้ครับไปได้ทุกที่รถรุ่นนี้ตัวนี้ครับมันสูงอยู่แล้วผมก็เลยใส่ล้อแม็กยี่สิบแบบนี้มาให้ไม่แนะนำให้ลูกค้ายกนะครับผมเพราะว่าถ้ายกอ่ะมันอาจจะขับรู้สึก โคลงเคงหน่อยให้มันเป็นมาตรฐานเขาดีกว่านะครับผมแต่ถ้าอยากให้ดีกว่านั้นนะครับ ใช้ยางเดิมคุ้มค่าสุดอ่าเป็นทริคเล็กๆครับ ตัวนี้จริงๆไม่ได้แต่งอะไรมากก็อย่างที่บอกครับคอนเซปต์เรียบหรูแล้วดูเท่แล้วดูดำแล้วดูดุดันนะครับผมก็จะเป็นชุดดำทั้งหมดเลยกับข้างเนี่ยของ Victor ก็จะเป็นดำหมดเลยครับสังเกตอ่าเมื่อกี้แนะนำลืมแนะนำตรงซุ้มล้อเนี่ยครับซุ้มล้อเขายังเป็นดำๆให้แล้วก็มีป้าย Victor มาให้อันนี้จะขายชุดแต่งนิดนึงเนาะแต่จริงๆอ่ะจะใส่ก็เท่ไม่ใส่ก็เท่นะครับพวกนี้ ราวหลังคาราวหลังคาจริงๆในรุ่น xls อาจจะไม่มีนะครับแต่ลูกค้าขอให้เราก็เลยจัดให้นะครับ อ่าก็อย่างที่บอกครับสวยเท่ได้ครับตรงนี้ไม่แนะนำให้ใช้บรรทุกของเนาะสวยเท่เฉยๆนะครับผม ก็ดูแปลกตาดีครับดูดูเรียบหรูถ้าไม่สังเกตนี้คือรถมันไม่ได้แต่งเลยนะถ้าไม่สังเกตเพราะว่ามันดำเงาทั้งคันเลยครับลูกค้าขอเป็นตัว roll bar ได้ไหมได้ครับจัดให้ครับเพราะว่า roll bar ลูกค้าบอกว่าจะเอาไว้แบบไว้รัดของเนี่ยครับเวลาเราใส่อ่าจะเป็นกระสอบอะไรเงี้ยครับจะเป็นผักผลไม้ก็สามารถแบบขึงรอบตรงนี้ได้เลยไม่ต้องห่วงว่าเอ๊ะถ้าใส่ roll bar ไปเนี่ยจะเจาะรูกระบะไหมไม่ต้องครับเพราะว่า Ford เขาออกแบบมาให้แล้ว ออกแบบ mark ไว้เลยก็คือแค่เอาตัวนี้ครับมาวางทาบลงได้เลยนะครับ สะดวกสบายครับการใช้งาน เนี่ยครับมาดูไฟท้ายไฟท้ายรุ่นนี้ของเขาจะไม่ใช่ แอล อี ดี เนาะแต่คือลูกค้าอยากได้ อย่างที่บอกครับคอนเซ็ปต์ เรียบหรูดูเท่ดูดุดันเราก็จัดเนี่ยครับไฟท้ายของรุ่นพี่ให้ก็อย่างเป็นรุ่นของ Raptor โอ้ขอโทษคอแห้งตัวนี้นะครับจะเป็นไฟ แอล อี ดี ครับเต็มดวงเลยนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นปกติเลยไฟ แอล อี ดี เราจะมีเริ่มตั้งแต่ตัว Next Gen ที่มันเป็นตัวสปอร์ตนะครับแต่ของเขาก็จะมีแค่ไม่เต็มดวงนะของตัวสปอร์ตแต่ถ้าอยากเต็มดวงอย่างนี้ก็ต้องเป็นรุ่นพี่ Raptor นะครับผม อ่ามาครับดูตรงนี้ต่อไปครับตรงนี้ดู เห็นไหมครับถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นว่าแต่งนะครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับจะเขียนว่า Ford จริงๆตัวนี้มันเป็น เอกลักษณ์ของรุ่นพี่อีกคันหนึ่งก็จะเป็นของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับจะเป็นฝาท้ายของเขาจะเป็นแบบนี้เลย เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แต่ของเราไม่แพ้รุ่นพี่ครับเราก็จัดมาให้เหมือนกันครับนี่ครับเป็นแบบนี้เลยสวยงามครับเป็น F O R D เป็น Ford ครับแล้วก็จะเว้าตรงนี้มาเพื่อที่จะให้โชว์โลโก้ของ Ford นะครับตัวอ่าตัวตัว XLS อ่ะเขาจะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับอ่ากล้องมองหลังตรงนี้ ถามว่ากล้องมองหลังเราชัดไหมก็ชัดกว่าของทุกค่ายนะครับหน้าจอด้วยอ่าเป็นไงครับ ชมแล้วชอบกันไหมครับถ้าชอบก็ ติดตาม อี พี หน้านะครับ อี พี หน้าผมก็จะหารถสวยๆงามๆมารีวิวให้ดูอีกนะครับอย่างงวดที่แล้วก็จะมีรถบ้านนะครับอันนั้นลูกค้าก็ดูกันเยอะครับแล้วก็ติดตามกันเยอะนะครับยังไงก็ฝากช่องผมมาด้วยนะครับเก๋ขายฟอร์ดครับ อ่าฟอร์ด อาร์ เอ พระรามห้า ลอง search เข้าไปใน YouTube นะครับเก๋ขายฟอร์ดครับก็จะเจอผมมีหลากหลายอารมณ์แล้วก็มีหลากหลายรถนะครับก็จะได้ดูกันแบบ เต็มๆเลยยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับศูนย์ เก้า ห้า สี่ สี่ เก้า สี่ ห้า สาม สามอยากได้รถรุ่นนี้ ออกรถแบบไหนผ่อนแบบไหนทักหาผมเลยครับแต่ที่แน่ๆตัวนี้ผมมีส่วนลดพิเศษให้นะครับหรือจะผ่อนเริ่มต้นตั้งแต่ เก้าพัน บาท หรือจะใช้เงินออกรถแค่ สามหมื่นเก้าพัน ไม่ว่ากันเดี๋ยวผมจัดให้ อี พี หน้าเจอกันครับสวัสดีครับ